นี่คือยุคที่เรียกว่าต้าหวง ในปีที่300ของต้าหวง มีสัตว์อสูรปรากฏตัวและสร้างปัญหาให้กับโลกในเวลานั้น ผู้คนตกอยู่ในห้วงของความทุกข์ยาก ทุกชีวิตเจอแต่ความอนาถ จนกระทั่งปีที่308มีบุรุษลึกลับปรากฏตัวขึ้น เขาฆ่าอสูรแรดดาบ จับอสูรม้าเพลิง ผนึกมังกรเก้าปีกไว้ใต้หุบเขาเทียนตี้ ในปีที่330เขาถูกเคารพในฐานะเทพจักรพรรดิองค์ใหม่บนยอดเขาคุนหลุนและทำข้อตกลงยุคใหม่ของต้าหวงกับหัวหน้าเผ่าทั้งห้า เทพจักรพรรดิ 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 ชายหนุ่มผู้นั้นในภายหลังถูกขนานนามว่าเฉินหนง ยังไงก็ตามในปีที่530เฉินหนงหายตัวไปทันทีอย่างไร้ร่องรอยตลอดหลายสิบปีต่างเชื่อกันว่าเขาได้กลายเป็นอมตะ ข้าต้องการเป็นผู้ปกครองใหม่ที่ดินแดนนี้ แผนการทะเยอทะยานจากทั้งห้าเผ่าเหล็ก ไม้ น้ำ ไฟ และดิน ก็พร้อมที่จะทำบางอย่าง ต้าหวงเข้าสู่ยุคแห่งความวุ่นวายที่เต็มไปด้วยเลือดและความบ้าคลั่ง หากจะกล่าวว่าชีวิตกว้างใหญ่เหมือนมหาสมุทร เราจะหาเบาะแสของการดำรงชีวิตได้อย่างไร อาทิตย์ตกช่างสวยงามนัก ดูเหมือนว่าข้าสามารถพักอยู่ที่นี่ได้ คิดย้อนไปข้าก็ไม่ได้ชื่นชมทิวทัศน์ริมทะเลมานานแล้ว มันก็ดีพอที่ข้าจะตายในสถานที่ที่งดงามเช่นนี้ น่าเสียดายที่สุดท้ายข้าก็ไม่สามารถช่วยผู้บริสุทธิ์หลายพันคน ช่างน่าเสียดาย หืม ข้าเคยมีพลังมหาศาล แต่ตอนนี้แม้ตั๊กแตนยังรังแกข้า อ้า เฮ้ ตาเฒ่า ทำไมเจ้าถึงหัวเราะเสียงดังแบบนั้นล่ะ เจ้าทำนกของข้าหนีไปหมดแล้ว เจ้าหนู เกิดอะไรขึ้นกับนกของเจ้า ตาเฒ่าประหลาดนี่ ไม่ว่าจะยังไงเจ้าก็ต้องเอานกของข้าคืนมานะ นั่นมันอาหารเย็นของข้า โอเค โอเค มันง่ายมาก <coughs> ช่างทรงพลังยิ่งนัก เจ้าหนูข้ามีส่วนในมื้อนี้ เอาไปปรุงแล้วแบ่งข้าด้วยล่ะ ได้เลย เข้าใจแล้ว ข้าจะให้ท่านได้ชิมฝีมือทำอาหารของข้าละ ฮิ เนื้อควรจะถูกคลุกด้วยเครื่องเทศอย่างทั่วถึงและพลิกเป็นครั้งคราวจากนั้นก็ นึกไม่ถึงเลยว่าจะได้กินอาหารแสนอร่อยในตอนจบของชีวิตโดยเจ้าหนูนี่ และส่วนผสมลับของข้า เฮ้ย กลิ่นนี่มัน กลิ่นหอมนี่มัน แต่ข้าอ่อนแอเกินกว่าที่กินด้วยตัวเอง เจ้าหนู เจ้าป้อนข้าที เฮ้ ดูเหมือนท่านกำลังลำบากนะตาเฒ่า อร่อย โอ้ พอดูใกล้ๆ เจ้าหนูนี่หล่อไม่เหมือนใครเลย ที่ปลายทางของข้าจะสุดลงที่นี่มันมีเหตุผล ดูเหมือนว่าสิ่งที่สำคัญจะต้องพึ่งเจ้าหนูนี่ กินได้แล้วเจ้าหนู เอ๋ ท่านอิ่มแล้วเหรอ งั้นข้าจะกินเดี๋ยวนี้ละ เจ้าหนู โชคชะตานำพาเราทั้งคู่มาที่นี่ ข้าขอถามชื่อของเจ้าและพ่อแม่ของเจ้าได้หรือไม่ ข้าชื่อถัวป้าเหย่ พ่อแม่ของข้าตายแล้ว และข้าเดินทางไปทุกที่ที่อยากไป มันยากสำหรับเด็กหนุ่มเช่นนี้ที่จะเดินทางไปทุกที่ เพื่อนตัวน้อย ข้ามีบางอย่างจะให้เจ้าทำ เจ้าจะช่วยข้าไหม ได้เลย ยังไงข้าก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว เยี่ยม ข้าชื่อเฉินหนง ข้าได้ทดลองสมุนไพรมามากมาย เพื่อจะรักษาพิษหลายร้อยชนิดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวข้า โชคร้ายเมื่อไม่นานมานี้ พิษหนึ่งรายออกฤทธิ์พร้อมกันและเส้นเลือดทั้งหมดของข้าจะถูกทำลาย อีกไม่นานข้าก็จะแข็งเหมือนหิน แล้วก็ตาย ตาเฒ่า อย่ามา อย่ามาล้อข้าเล่นนะ แล้วที่ท่านจะบอกข้าก็คือ ใช่แล้ว สิ่งสุดท้ายที่ข้าจะบอก เจ้าหนู ข้าจะโชว์ทักษะพิเศษให้เจ้าดู ขอมอบจิตสู่สวรรค์และวิญญาณสู่พื้นดิน ดูดซับจิตแห่งนภาและพื้นดิน และแก่นแท้แห่งตะวันและจันทรา รวบรวมจิตวิญญาณที่เน่าเสียแห่งพระเจ้าและประสานดวงตานับพันเป็นหนึ่ง จุดเริ่มต้นแห่งทุกสรรพสิ่งและจุดกำเนิดแห่งจิตวิญญาณ ประสานจิตและจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน จงทำตามคำสั่งข้า ตาเฒ่าแน่ใจนะว่าจะมอบของสำคัญแบบนี้ให้ข้าน่ะ แน่นอนข้าเชื่อในตัวเจ้า ตอบแบบไม่คิดเลยนะ ฮ่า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 ก็มันใกล้จะถึงเวลาแล้ว เจ้าหนูกินชิ้นส่วนของยานี่ซะ ข้าให้เจ้า เราไม่ได้ทานมื้อใหญ่กันเท่านั้นเหรอ ยาเฉินหนงนี้มีทั้งหมด 18 เม็ด มันสามารถล้างพิษต่างๆ และยกระดับศิลปะการต่อสู้ มันไร้ค่าสำหรับข้า แต่มันมีประโยชน์สำหรับเจ้า เพราะเจ้าต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆ ในการเดินทาง กินซะ แต่เจ้าจะกินมันบ่อยๆ ไม่ได้ ข้ารู้สึกร้อน ร้อนมาก คอข้า ไม่ใช่ ทั่วทั้งร่างกายข้ากำลังลุกไหม้ โอ้ ข้ารู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งกำลังเอ่อล้นออกมาจากกายข้า ร่างข้าเต็มไปด้วยพลัง เนื้อนกกับส่วนผสมพิเศษที่กินเข้าไป ตอนนี้ข้ารู้สึกดีขึ้นแล้ว บางทีนี่อาจจะเป็นลมหายใจสุดท้ายของข้า ไปเลยเจ้าหนู <laughs> อ้าย เจ้ามันตาเฒ่าตัวเหม็น ตอนที่2แย่แล้ว ตาเฒ่าตัวแสบแม่ข้าตั้งตัวเลยนะ แล้วแบบนี้ข้าจะทำยังไงดีล่ะ เถาวัลย์ ข้ารอดแล้ว อะไรอีกเนี่ย <coughs> แย่แล้ว มันมาอีกแล้ว บ้าน่า มันยังไม่พออีกเหรอ ถึงข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าเป็นตัวอะไร แต่ว่า อย่ามาขวางทางข้า เอาหมัดนี่ไป มันได้ผลไหม มือข้ามันเจ็บ เดี๋ยวนะ มีอะไรแปลกๆ ข้ายังตกอยู่นี่หว่า รอดไปที มีแอ่งน้ำช่วยข้าเอาไว้ แต่ว่าน้ำมันเย็นมาก และข้าก็ไม่เหลือแรงแล้ว ข้าจะมาตายที่นี่หรือ ใช่แล้ว สิ่งสุดท้ายที่ข้าจะขอ ร่างกายข้ากำลังร้อนขึ้น เรี่ยวแรงกำลังกลับมา ตอนนี้ข้าลุกได้แล้ว ข้าต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้ เพราะว่านี่คือคติของข้า ดูเหมือนจะมีบางอย่างอยู่ที่นี่ นั่นคืออะไร ต้องกลับขึ้นไปหายใจก่อน ฮ่า ข้ายังไม่ตาย เม็ดยานี่ทรงพลังมาก ร่างกายของข้ายังร้อนอยู่เลย หนีงั้นเหรอ เยี่ยมเลย แค่หมัดเดียวก็ชนะเจ้าพวกอสูรได้แล้ว ดูเหมือนจะมีอสูรตัวอื่นอยู่ในบึงนี่ มันต้องเป็นอสูรม้ามังกรแน่ๆ มันคือตัวอะไรน่ะ มันมาแล้ว สายตาที่ดุร้ายนั่น มันจะจู่โจมข้า เอ๊ะ มันพุ่งเข้ามาจริงเหรอเนี่ย ข้าควรจะทำยังไงดี เอ๊ะ ทำไมมันไม่โจมตีข้าล่ะ ทำไมเสียงร้องถึงดูปวดร้าวจังนะ นี่มัน รู้สึกสิ้นหวังมาก นี่คือสาเหตุที่แท้จริงสินะ โอ้ เจ้าก็เป็นเหมือนกับข้า ตอนที่4 มันถูกล่ามไว้ก้นบึง เจ้าโดดเดี่ยวเหมือนกับข้า ขอดูหน่อยสิว่าต้องทำยังไง อือยา เฮ้ยโซ่นี่มันก็แข็งมากเลย ข้าจะช่วยมันได้ยังไงนะ แปลกจังแฮะ ยานั่นมันช่วยให้ข้าอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้น เจ้ากลัวสินะ นั่นอะไรน่ะ ยอดเลย นั่นมันดาบนี่ แสงจันทร์สว่างขึ้นตอนที่ดาบขยับ เอ๊ะ ถือง่ายดีแฮะ ไร้คม ถ้ามันไร้คมแล้วข้าจะตัดโซ่ได้ยังไงเล่า เฮ้อ ไอ้ดาบไร้ประโยชน์ ข้าจะหาทางอื่นแล้วกัน อะไรกันน่ะ ดาบนี่มันคมมาก ไอ้ยา แสงมันจ้ามาก ดูเหมือนจะมีตัวอักษรอยู่ โครงสร้างมันคืออะไรน่ะ ด้านหลังก็มีตัวอักษรเหมือนกัน เฉินหนง หรือว่านี่คือดาบที่เฉินหนงใช้ เฉินหนงน่าทึ่งจริงๆ ดาบของเขาต้องทรงพลังมากแน่ๆ ดีละ ข้าต้องลองใช้มัน เอ๊ะ เจ้าจะหนีทำไมนะ ข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอกนะ เดี๋ยวนะ โซ่มัน ได้การละ แรงปะทะแรงมาก ข้าต้องลองไปตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง โซ่มันขาดแล้ว เจ้าอสูรเป็นอิสระแล้วสินะ นั่นดาบของเฉินหนงนี่ มันหักซะแล้ว มันกลายเป็นดาบไร้คมไปจริงๆแล้วสินะ น่าเสียดาย แต่เฉินหนงก็เคยใช้มัน ข้าจะเอามันไปด้วยแล้วกัน ง่วงจัง เจ้าสัตว์อสูรจะไปนอนกรนอยู่ที่ไหนกันนะ อะไรเนี่ย รู้สึกจะกระจี้จังเลย เอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าหยุดนะ หยุดก่อน มันจะกระจี้ เฮ้เฮ้หยุดก่อน ข้าบอกให้หยุดยังไงเล่า เดี๋ยวนะ เจ้าเรียนรู้วิธียิ้มมาจากข้าเหรอ เจ้านี่มันน่ารัก คราวหน้าข้าจะสอนเจ้าพูดแล้วกันนะ เจ้ายังจำสิ่งที่ข้าจะวานเจ้าได้ไหม เจ้าหนู เฮ้ย งานสำคัญอะไรล่ะที่ท่านจะวานข้าเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้คนหลายพันคน นั่นมันจดหมายเลือดนี่ เจ้านำตราและจดหมายเลือดนี่ไปยังหุบเขายู่ผิงในทิศตะวันตกเฉียงใต้ และมอบมันให้กับจักรพรรดิน้ำเงิน และขอให้เขามาที่เมืองเฉินโหลภายใน7 วัน ถ้าเจ้าหาจักรพรรดิน้ำเงินไม่เจอภายใน2 วัน เจ้าจงไปที่เมืองเฉินโหนและมอบตรากับจดหมายเลือดให้กับเจ้าเมืองเซียวยู อย่ากังวลไป ไม่เพียงแต่เม็ดยาเฉินหนงเท่านั้น ข้าจะให้ตำราอื่นๆแก่เจ้า3 เล่ม แผนที่แห่งต้าหวง มันคือแผนที่ดั้งเดิมของต้าหวง บันทึกสมุนไพร มันจะสอนให้เจ้าทำยา และเม็ดยาตำรา สายเลือดแห่งธาตุทั้งห้า มันคือสูตรศิลปะการต่อสู้ของทั้งห้าเผ่า เมื่อครอบครองทั้ง3เล่มนี้ เจ้าก็จะสามารถเดินทางไปทั่วโลกได้โดยไร้อุปสรรค ยอดเลย ทั้งหมดนี้ท่านให้ข้าเหรอ เอาละเจ้าหนู เก็บของแล้วออกเดินทางเดี๋ยวนี้ ข้ามาและไปดังสายลม ตะวันขึ้นแล้ว ทำไมข้าต้องฝันถึงเฉินหนง ดูเหมือนข้าจะลืมอะไรบางอย่างไปนะ ตำราพวกนั้นแช่อยู่ในน้ำแน่ ดีละ ทุกอย่างยังอยู่ดี หนังสือพวกนี้เจ๋งมากเลยนะ มันไม่เปียกน้ำ ทั้งๆที่แช่อยู่ในน้ำน่ะ มันคือต้าหวงดั้งเดิม มันควรจะบอกทางข้า ไปเขายู่ผิง ข้าจะดูมันอย่างรอบคอบ อะไรนะ 400 ลี้จากภูเขายู่ผิง และ 4,000 ลี้จากเมืองเฉินโหล ข้าต้องไปถึงที่นั่นภายใน7 วันงั้นหรือ มันเป็นไปไม่ได้โดยที่ไม่มีม้านะ มันเป็นแผนที่ที่ใหญ่มาก สวัสดีทุกคน ข้าคือเฉินหนง แม้ข้าจะตายไปแล้ว แต่ข้าอาจจะโผล่มาเป็นบางครั้ง ตอนนี้ข้าจะอธิบายแผนที่ให้ฟัง มี5เผ่าในโลกของต้าหวง เผ่าแห่งน้ำผู้ชำนาญการใช้น้ำนั้นได้ครอบครองพื้นที่ที่ขนาดใหญ่ในทางเหนือ เผ่าแห่งไม้ผู้ที่ใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติในชายฝั่งตะวันออก เผ่าแห่งเหล็กผู้ชอบการสำรวจเหมืองในทิศทางตะวันตก เผ่าแห่งไฟผู้ชำนาญการเล่นแร่แปรธาตุในทางใต้ ขณะที่เผ่าแห่งดินผู้ควบคุมพลังของโลกอยู่ในศูนย์กลางแห่งโลก ทะเลตะวันออกปกครองโดยเผ่ามังกร ผู้นำของแต่ละเผ่าถูกเรียกว่าจักรพรรดิ กล่าวคือจักรพรรดิขาวแห่งเผ่าเหล็ก จักรพรรดิน้ำเงินแห่งเผ่าน้ำ จักรพรรดิแดงแห่งเผ่าไฟ จักรพรรดิเหลืองแห่งเผ่าดิน พวกเขาคือเหล่าผู้ทรงพลังในเผ่า ในขณะที่ผู้นำที่แท้จริงของต้าหวงนั้นเหนือกว่าพวกเขา นั่นคือเทพจักรพรรดิ ตอนนี้เทพจักรพรรดิได้ตายไปแล้ว โดยไร้ผู้สืบทอดอะไรจะเกิดขึ้นภายในต้าหวง มังกรอยู่ตรงนั้นจริงเหรอเนี่ย มีมังกรในโลกนี้ด้วยงั้นเหรอ ข้าเป็นคนในกะลาไปซะแล้ว ข้าอยากรู้จักโลกนี้ให้มากกว่านี้ ข้าต้องสวมดาบก่อน ยอดเยี่ยม ข้านี่มันอัจฉริยะจริงๆ ดาบนี่ก็คมมาก แต่มันจะไม่ออกมาเองแน่ ข้าดูอย่างกับวีรบุรุษแน่ ฮ่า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 เฮ้ ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะเดินทางรอบโลกหลังจากส่งจดหมายนี่ และตามหามังกร แต่เจ้ากวาง ข้าต้องการม้าไปส่งข้าที่หุบเขายู่ผิง เจ้าเร็วแค่ไหนล่ะ <coughs> เอาละไปกันเลย ไปสู่โลกที่เราไม่รู้จัก ที่แรกหุบเขายู่ผิง เมื่อไหร่คนในคำทำนายจะปรากฏตัวนะ ตอนที่6เอ๊ะ หุบเขายู่ผิงอยู่ข้างหน้าแล้ว เตรียมการพร้อมหรือยัง ไม่ต้องเป็นห่วงไปนายน้อย ข้าจัดกำลังคนล้อมรอบที่นี่ไว้แล้ว ดี นี่คืองานชิ้นแรกของข้า ข้าไม่อนุญาตให้มีข้อผิดพลาด คอยดูได้เลยท่านพ่อ ข้าไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว ย่ะ ไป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  หามัน หยุดมัน แล้วจับมัน เตรียมตัวตายซะเจ้าพวกบ้า จากเมืองเฉินโหล ต้วนอยู่ใคร เฮ้ย ข้าก็ดังเหมือนกันนี่ เหมือนพวกแกจะอยากให้ข้าสั่งสอนเหลือเกินนะ เจ้าพวกลิงจากเผ่าน้ำ ฮะพวกลิงให้เกียรติปล่อยข้าไปลำพังแล้วสินะ ล้างคอเราได้เลย เจ้าแก่ลิงกังหยาง ว้าว เร็วจัง เร็วสุดๆไปเลย ฮ่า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 โลกช่างกว้างใหญ่ยิ่งนัก อีกนานแค่ไหนถึงจะถึงปลายทางนะ ว้าว เจ้าจับปลาได้ แต่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาเล่นนะ ข้ามีสิ่งสำคัญที่ต้องทำ มันเกี่ยวข้องกับชีวิตคนหลายพันคน เรื่องอะไรถึงสำคัญขนาดนั้นนะ ยังไงก็เถอะ ข้าเป็นแค่ผู้ส่งสารนี่ อ่ะ นี่เจ้ากวาง ยังมีอีกนะ กินซะ เดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางต่อแล้ว เอ๊ะ มีอะไรเหรอเจ้ากวาง หืม ดูเหมือนจะมีหนูอยู่แถวนี้นะ ไปหามัน ครับนายท่าน เอ๊ะ นี่มันอะไรกันน่ะ เจ้าคนพวกนี้เป็นใครกัน บ้าจริง ทำไมพวกมันถึงต้องตามหาข้าด้วยนะ ข้าแค่ย่างปลาเองนี่ นายท่าน หืม หุบเขายู่พิงอยู่ข้างหน้า เราควรไปพบจักรพรรดิน้ำเงินให้เร็วที่สุด ไม่ดีแน่ที่เราจะมาเสียเวลาอยู่แถวนี้ เจ้าพูดถูก ข้าก็ไม่คิดว่าแค่หนูตัวเดียวจะทำอะไรได้ ลืมมันไปก่อน อย่าให้ข้าหาเจ้าเจอก็แล้วกัน ย่ะ เฮ้อ ในที่สุดพวกมันก็ไป เดี๋ยวนะ เจ้าพวกนั้นจะไปหาจักรพรรดิน้ำเงิน เหมือนกับข้าก็แค่ตามเจ้าพวกนั้นไป เพื่อที่จะได้เจอกับเขา โอ้ ข้าได้ฉลาดจังแฮะ ที่อยู่ของจักรพรรดิน้ำเงินหุบเขายู่ผิง เรามาถึงแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึง ได้โปรดให้ข้าเข้าพบท่าน ข้าคือองค์ชายลำดับที่14จากหุบเขาชาวหยาง ท่านพ่อสั่งให้ข้ามาเข้าพบจักรพรรดิน้ำเงิน คิดถูกแล้วที่ตามมันมา ที่นี่คือที่อยู่ของจักรพรรดิน้ำเงิน จักรพรรดิน้ำเงินยอมตกลงอย่างเงียบๆ ตอนนี้ข้าจะขึ้นเขาทันที แบ่งคนไว้ป้องกันทางขึ้นเขา และอย่าให้ใครขึ้นมาเด็ดขาด ครับท่าน หือ เจ้ายังคงระวังตัวอยู่สินะ อะไรกัน พวกมันปิดทางเข้าไว้ แย่จริง แล้วข้าจะขึ้นเขาได้ยังไงกัน เอ๊ะ เจ้ากวาง เจ้าจะทำอะไรนะ เจ้ากวาง มีเรื่องอะไรงั้นหรือ ข้ายังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะ เดี๋ยวก่อน ทำไมเจ้าถึงวิ่งไปหาเขาอีกลูกนึงล่ะ เอ๊ะ นั่นมัน เฮ้เฮ้เฮ้ เจ้ากวางได้มันป่านะ แต่ข้าก็ชอบแฮะ ว้าว นี่ข้ากำลังบินอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ากวาง จริงๆแล้วเจ้าน่ะเป็นสัตว์ในตำนาน ถึงข้าจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พวกมันจะตามมา เร็วเข้าเถอะ ไปกันต่อเถอะ เฮ้ อย่ามองข้าแบบนั้นสิ ข้าเล่นขลุ่ยได้ดีนะ ข้าเรียนมาจากศิลปินพเนจรน่ะ เฮ้อ นั่นมันเสียงขลุ่ยนี่ เสียงมาจากทางนั้น ดูเหมือนจะมีคนอยู่ในศาลา ทำนองเพลงนี้มัน เขากำลังมา คนในคำทำนาย เฉินหนงใช่ไหม ทำนองเพลงนี้เขาเคยเล่นบนหน้าผา เยี่ยมเลยเขาสบายดี และมารอข้าล่วงหน้า ผู้เฒ่าเฉินหนง เอ๊ะ มันคือภาพลวงตางั้นเหรอ ผู้เฒ่าเฉินหนง ท่านก็ยังตายเช่นเดิม ข้าจำไม่ได้แล้วว่ากี่ครั้งกันที่เจอกับเรื่องแบบนี้ คนข้างกายข้าจากไปทีละคน ข้าเป็นลูกบุญธรรมของศิลปินพเนจรและต้าหวง เวลาแบบนี้เฉินหนงน่ะ มันแปลก ทำไมข้าไม่สามารถช่วยให้ระลึกถึงเรื่องที่ผ่านมา ข้าไม่อยากเผชิญกับ เมื่อเล่นเพลงนี้ ผู้เฒ่าเฉินหนง เอ๊ะ อะ เจ้าคือ ข้าขอถามเจ้า เจ้าเล่นเพลงฤดูใบไม้ผลิที่ล่วงเลยได้ยังไงกัน นางฟ้า เสียงขลุ่ยนั่นลอยมาจากเธองั้นเหรอ เธอช่างสวยจริงๆ นี่ท่าน อะ ใช่ หือ ให้ข้าดูดาบที่เอวท่านได้หรือไม่ เอ๊ะ แน่นอน ดาบนี่มัน คือ ดาบของข้า หยิบของจากระยะนั้น เจ้าคือนางฟ้าจริงๆใช่ไหม ตอนที่8 คนผู้นี้ช่างลึกซึ้ง แต่ดาบนี่ไร้คม นี่คือดาบไร้คมของผู้อาวุโสเฉินหนง ได้โปรดเก็บดาบนี้ไว้อย่างดี แต่ดาบนี้เป็นของตกทอดจากเผ่าไม้ มันไม่ควรอยู่ในมือของคนจากเผ่าอื่น ข้าขอถามได้ไหมว่าเจ้ามาจากเผ่าใด ถ้ามีคนถามแบบนี้กับเจ้าอีก ให้เจ้าตอบว่ามาจากเผ่าไม้ เอ๊ะ ข้าเดินทางไปทุกที่ตั้งแต่ยังเด็ก เรื่องนั้นข้าไม่รู้หรอกนะ <laughs> บอกข้าได้ไหมว่าเจ้าฝึกเพลงฤดูใบไม้ผลิที่ล่วงเลยมาจากไหน ในที่สุดก็มาถึง นี่คือที่อยู่อาศัยของจักรพรรดิน้ำเงินงั้นหรือ ช่างเหมาะเป็นเวทีเปิดตัวของข้า ไม่มีอะไรจะเหมาะไปกว่านี้อีกแล้ว เรื่องนั้นเพื่อจะทำงานที่ผู้เฒ่าเฉินมอบให้ข้า ข้าถึงต้องมาที่นี่ เอ๊ะ ท่านนางฟ้า ข้าไม่เป็นไร ข้าแค่รู้สึกไม่ค่อยดี ไหนเจ้าเอาจดหมายเลือดที่เขียนโดยเทพจักรพรรดิให้ข้าดูซิ โอ้ได้สิ รอเดี๋ยวนะ เอ๊ะ เทพจักรพรรดิ ท่านหมายถึงตาเฒ่าที่ผลักข้าตกจากหน้าผา คือเทพจักรพรรดิผู้ปกครองต้าหวง ถึงข้าจะไม่รู้หนังสือแต่อย่ามาหลอกข้านะ ใช่ นี่คือจดหมายเลือดจากท่านเทพจักรพรรดิ เขาคือเด็กในคำทำนายจริงๆด้วย ข้าชื่นชมเจ้ามากเจ้าหนู รีบมาที่นี่อย่างสุดฝีมือ แต่ถึงเจ้าส่งจดหมายนี้ถึงจักรพรรดิน้ำเงิน ข้าเกรงว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เอ๊ะ ทำไมล่ะ มันยากที่ข้าจะอธิบายให้ฟังสั้นๆ แต่เจ้าจะรู้เองเมื่อถึงเมืองเฉินโหน โอ้ หุบเขาชาวหยาง พวกเขามาจากเผ่าน้ำ โปรดเรียกพวกเขาไปกับข้า องค์ชายที่14จากหุบเขาเชาหยาง ได้รับคำสั่งให้มาเข้าพบจักรพรรดิน้ำเงิน องค์ชายที่14จากหุบเขาเชาหยางมาขอเข้าพบจักรพรรดิน้ำเงิน องค์ชายที่14จากหุบเขาเชาหยางมาขอเข้าพบจักรพรรดิน้ำเงิน ข้าได้ยินแล้ว ทำได้ดีมากหมายเลข14เทพจักรพรรดิมอบสายเลือดแห่งธาตุทั้งห้าให้กับเจ้า หมายความว่าเทพจักรพรรดิยอมรับเขาในฐานะทายาทเทพจักรพรรดิพบความพิเศษในตัวเขาเหรอ ว้าว เอ๊ะ นั่นเขากำลังมา นายท่านช่วยด้วย นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่าไม้ เจ้าอยากให้กลายเป็นดินแดนของพวกเจ้า งั้นเหรอเจ้าพวกลิงน้ำ เจ้าแก่ลิ้นหยางกัง ข้ากำลังไปหาเจ้า แกกล้าออกมาไหมล่ะ โอ้ เขาดูห้าวจัง นี่เขามาหาจักรพรรดิน้ำเงินงั้นเหรอ คนบ้า ตวน เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง ถึงกล้าทำป่าเถื่อนแบบนั้นในที่ของจักรพรรดิน้ำเงิน ดูท่าจะอยากตายมากสินะ ข้าจะฆ่ามันและแสดงความสามารถของข้าให้จักรพรรดิน้ำเงินได้เห็น เจ้าคนป่าโง่ข้าจะใช้ร่างกายเจ้า ให้เจ้ารู้ว่าต้องโดนอะไรที่ทำผิดต่อจักรพรรดิน้ำเงิน นายท่านระวังตัวด้วยให้ข้าจัดการเอง ไม่ต้องห่วง เจ้านั่นวิ่งมาไกลจนถึงนี่ และมันบาดเจ็บมามาก มันไม่มีทางสู้ข้าได้หรอก นายท่านอย่ารีบไป เจ้าเด็กน้อย ย่า ว้าว เขาปัดออกไป รุนแรงมาก เอ๊ะ นี่มัน ดาบไม้ไผ่ บ้านา เจ้ามีความสามารถในการเป็นคนป่านี่ เจ้านี่มันยืดหยุ่นจริงๆ เจ้าลิงนี่ไม่สุภาพเลยแฮะ เคอเจ้าช่างเป็นอาจารย์ที่ไม่ได้เรื่องเลย เจ้าเล่นใช้ดาบไม้ไผ่อย่างตั้งใจ ข้าเดาว่าเจ้าคือคนป้าตวนจากเมืองเฉินโหลใช่ไหม เมืองเฉินโหล ฮ่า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 ข้าไม่เคยเปลี่ยนชื่อของข้าไม่ว่ายังไง ข้าคือคนป้าตวนยู่ไค เมืองแห่งเฉินโหล เฮ้อคู่ต่อสู้แรกของข้าคือหนึ่งในสองผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังที่สุดแห่งเมืองเฉินโหล มันเป็นการยืนยันจากพระเจ้าถึงความสามารถของข้า จักรพรรดิน้ำเงินผู้รอบรู้ไม่ใช่ข้าต้องการต่อสู้ที่ยอดเขายู่ผิง ข้าแค่ไม่สามารถให้เจ้าคนป้าตวนทำท่านขายหน้าโปรดอนุญาตให้ข้าฆ่ามันที่นี่เถอะ เลิกทำพิธีรีตองได้แล้ว นายท่านอย่าขี่ช้างจับตั๊กแตนเลยได้โปรดให้ข้า เคอถอยไปข้าจะใช้มันเป็น อาหารงูของข้า อะไรกันเขายังใช้มุกเดิมเหรอ ไม่ การไหลเวียนของอากาศทั้งหมดแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันต้องเป็นกับดัก ว้าว บทปล่อยอสรพิษอสนีบาต ว้าว แส้เปลี่ยนเป็นงู นี่มัน ฮ่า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 เป็นยังไงล่ะ มันทรงพลังมากใช่ไหมล่ะ มันคืออสรพิษอสนีบาตสัตว์วิญญาณของเผ่าน้ำมีชื่อเสียงเช่นเดียวกับกวางมังกรขาว มันผนึกเป็นอาวุธหนึ่งเดียวกับองค์ชายที่14เมื่อหลายปีก่อน เมื่อปลดผนึกองค์ชายที่14สามารถชี้นิ้วควบคุมอสรพิษไปโจมตีใครก็ตาม พี่นางฟ้าท่านมีความรู้ ท่านรู้อะไรหลายอย่างเลย พี่สาวดูเหมือนคนนั้นจะไม่ไหวแล้วนะ ไปช่วยเขากันเถอะ ว่าน่ะข้าคือคนป้าตวน ข้าจะมาแพ้ในที่แบบนี้ได้ยังไง ดี งูนี่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เนื้อมันคงจะ ฮ่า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 เจ้าคนเถื่อน เจ้าจะมาสู้กับข้าได้ยังไง เจ้ากล้าทำหยาบคายกับจักรพรรดิน้ำเงิน ข้าคิดว่าเจ้าจะแน่ซะอีก เจ้าคนจากเผ่าน้ำ น่าเจ็บใจนัก น่าผิดหวัง ข้าไม่อยากเล่นกับเจ้าแล้ว เคอข้ายกให้เจ้า ฮึ ข้าจะทำลายเส้นเลือดของข้าซะ ส่งความแข็งแกร่งแห่งจิตวิญญาณสู่รากฐาน ส่งความแข็งแกร่งแห่งจิตสู่ก้านดอก ใบของข้าคือดาบ ไม้จากสวรรค์แปรเปลี่ยนเป็นร่างกายข้าไปเป็นดาบวิญญาณ ตอนที่10ยอดเลย กิ่งไม้มันเจาะทะลุอสรพิษนั่นไปทางล่าง ผู้ใช้อาคมแห่งเผ่าไม้เกลียวขึ้นเถาวัลย์ ตวนอยู่ใคร การอุ่นเครื่องจบแล้ว จากนี้คือการเอาจริง เร็วมาก ไปตายซะ เจ้าปีศาจ นายท่านให้เป็นหน้าที่ของข้า ท่านถอยไปก่อน เร็วมาก ทรงพลัง มันเร็วและแรงมากกว่าคลื่นพลังปกติ จังหวะนี้แหละไปเลย อสรพิษอสนีบาต ชิ ยุ่งยากจริง ข้าต้องล้มมันก่อน บ้าเอ้ย มันโจมตีข้าจากทางหน้าและทางหลัง อ้า ไม่นะ ตอนนี้เกลียวคลื่นเถาวัลย์สร้างภาระให้ตวนยู่ไคอย่างคาดไม่ถึง บวกกับเขาบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้ เขาไม่ควรมีแรงเหลือสู้ต่อแล้ว บ้าเอ้ย เจ้าดูเหมือนหนูจมน้ำเลยนะ เจ้าป้าถวน เจ้าน่ะอวดลูกไม้มากไปหน่อยนะ ข้าคิดว่าเจ้าจะทำให้ข้าตื่นเต้นมากกว่านี้ซะอีก ก็แค่เลือดกับสู้นิดหน่อย ถ้าเจ้าอยากตายก็บอกข้าได้เลยนะ ข้าจะจัดให้เจ้าเอง ข้าจะใช้ดาบแห่งน้ำฆ่าเจ้าซะ ตายซะ หยุดนะ ฮะ เสียงอย่างกับเด็ก แย่แล้ว ลืมไปเลย ข้าไม่ได้เป็นนักกายกรรมนี่ ทำยังไงดี ถ้าข้าตกลงจากตรงนี้ ข้าได้ตายไม่ก็พิการแน่ ไม่นะ เอ๊ะ นี่ข้ายังไม่ตายเหรอ ว้าว อะไรเนี่ย ดูเหมือนจะทรงพลังมากเลย ลมนี่ถูกควบคุมโดยข้า เจ้ารีบร้อนเกินไปนะ เจ้าจะไม่สามารถช่วยใครได้ด้วยความสามารถในตอนนี้ เจ้าอาจจะตายถ้าเจ้ายังทำแบบนี้อีก ข้าจะควบคุมการเคลื่อนไหวของเจ้าด้วยลมนี้ เจ้าสามารถใช้มันไล่คนจากเผ่าน้ำได้ จำไว้นะว่าไม่มีปัญหาหรือผลลัพธ์ที่สามารถคาดเดาได้ ให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง พี่สาวนางฟ้า ด้วยการช่วยเหลือของท่าน ข้าจัดการมันได้ง่ายๆเลย เฮ้ เจ้าเบอร์14 ตอนนี้ข้าแข็งแกร่งมากๆเลยละ เกิดอะไรขึ้น ลมมาจากไหนกัน เอ๊ะ ไง เบอร์14ตอนนี้ยอมให้ข้าจัดการเจ้าซะดีๆ ฮะ เจ้าคือใครกัน โอ๊ย